ทุกคนนะครับเราอยู่ที่วัดบุพารามนะจ๊ะตรงเส้นนะวัดบุพารามสวยมากทุกคน นะดูสิรูปนะ เดินมาจากโรงแรมไอริสนะฮะโฮสเทลเดินผ่านประตูท่าแพมาแล้วกำลังเราผ่านวัดมาอะไรมหาวันเชตวันมาเรื่อยนะครับจนผ่านวัดบุพารามนะธนาคารนี้ก็เห็นจะจำง่ายๆกรุงศรีสาขาเชียงใหม่นะตรงนี้เราก็เดินเลี้ยวขวาไปอ๋อเขาเรียกว่าไนท์บาซ่าทุกคนเพื่อจะไป Eat Your Bowl ไปทานของหวานอร่อย Eat Your Bowl หน้าตาเดี๋ยวไปดูกันนะฮะทุกคน นะฮะเดี๋ยวจะพาเส้นทางไปจะได้ไม่หลงไง ใช่ไหมครับเผื่อจะมาพักแถวนี้ใครจะไปพักแถวไอริสโฮสเทล มีทั้งสองรูปแบบนะก็คือเป็นแบบพักห้องละหลายคนนะฮะแล้วก็เป็นห้องเดี่ยวเหมือนกับโรงแรมทั่วไปก็มีนะ แต่ช่วงไหนนักท่องเที่ยวเยอะๆก็จะเหลือแต่เป็นพักเป็นหอพัก มีห้องหนึ่งเป็น bunk bed ภาษาฝรั่งเรียกว่า bunk bed นี่ประตูวัด แสนฝางนะฮะเนี่ยแสนฝางเห็นไหมเนี่ยจากโรงแรมไอริสมาแสนฝางมาวัดเชตวันมหาวันวัดบุพารามไม่ไกลนะนี่ถนนกำแพงดินก็จะไปอีกซีกหนึ่งลูกที่มีของกินเยอะๆเหมือนกันนะแถวนั้นก็จะมีอาหารเช้าโจ๊กเจอกำแพงดินก็อร่อยนี่ไปทางซ้ายเห็นไหมถนนตรงนี้ที่บอกว่าแปลกเห็นไหมขับชิดขวาเหมือนกับเมืองนอกเลยเฉพาะเส้นตรงนี้นะหันใครเดินก็จะโดนชนได้ถ้าเกิดว่าขับเดินมั่วๆนะฮะปกติรถจะขับชิดเลนซ้ายแต่นี่คือเห็นไหมชิดขวาถูกไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่คือเส้นที่ไปวัดอุปคุตแล้วก็ก่อนจะถึงวัดอุปคุตเนี่ย ก็จะเป็นไนท์บาซ่าซึ่งถนนที่เลียบขนานกับไนท์บาซ่า Eat Your Bowl นะร้านขนมที่เรากำลังจะไปจะอยู่ตรงนั้นนะฮะเราต้องไปให้ได้เพราะชื่อเสียงเรียงนาม Eat Your Bowl เขาบอกอร่อยหน้าตาสวยเป็นขนมเหมือนเป็นไอติมตกแต่งผลไม้หน้าตาสวยทุกคน นะครับเดินไปจ้ะนักเดินทางต้องเดินจ้ะเห็นไหมขับรถวนไปวนมาเปลืองน้ำมันเราเดินรถมากนะครับ เดินไม่ไกลเลยเห็นไหมแป๊บเดียวถึงทุกคน นะเดี๋ยวไปดูกันนะตลาดวโรรสเข้าทางนี้ได้ทุกคนเมื่อกี้นะฮะที่เป็นถนนเนี่ยที่บอกว่าขับเลนเนี่ยก็ไปวโรรสได้นะฮะวโรรสไปทางนี้ได้ชิดซ้ายเนี่ยเข้าไปซอยได้เลย ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ที่เป็นถนนทางม้าลายเนี่ยทุกคนเดี๋ยวซ้ายไปก็เป็นตลาดวโรรสจ้ะตลาดต้นลำไยวโรรสจะอยู่ตรงนั้นเลยก่อนที่ จะถึง ทางเลี้ยวขวาไปในบาซ่าก่อนที่จะถึงวัดอุปคุต งงไหมทุกคน ไม่งงยึดหลักประตูท่าแพไว้เป็นหลักจ้ะแล้วก็ถนนที่อยู่ประตูท่าแพถ้าไปด้านหลังก็จะเป็นวัดพระสิงห์ถ้ามาด้านหน้าก็จะมาวัดอุปคุตจำง่ายๆแค่นี้ นะฮะส่วนใครที่พักแถวแถว ไอริสโฮสเทลก็สามารถจะเดินวัดไปวัดดวงดีก็ได้ไปวัดดับภัยก็ไม่ไกลนะวัดดับภัยก็อาจจะเลยไปหน่อยนะเลยไปแถวแถวโรงเรียนยุพราชทางนู้นนะฮะก็จะเจอโรงแรมโฮสเทล โรงแรมเอสเทียนะฮะโรงแรมหรูอีกโรงแรมหนึ่งแล้วก็พาราโซตรงสี่แยกถนนคนเดินตรงนั้นนะฮะนี่ไง เลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ยเลี้ยวอะไรเขาเรียกเลี้ยวเข้าไปข้างในเนี่ยตลาดวโรรสจ้ะ เรากำลังเดินมุ่งหน้าไป Eat Your Bowl ร้านอาหารขนมหวาน หน้าตาดีนะฮะ กำลังจะเลี้ยวขวาด้านหน้าก่อนจะถึงวัดอุปคุต นะฮะตกลงจำได้ไหมนึกเอายึดหลักประตูท่าแพเอาไว้จ้ะประตูท่าแพจะอยู่ใกล้กับ Iris Hostel เดินไม่ไกลจาก Iris Hostel ตรงประตูท่าแพ ถ้าไปด้านหลังก็จะเจอ วัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงแต่ถ้าถนนด้านหน้าตรงมาเนี่ยที่กำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับก็จะไปสถานีรถไฟก็ได้นะตลาดสันป่าข่อยก็ได้นะฮะเดินตรงไปทางนู้นก็จะเป็นถนนเจริญราษฎร์เจริญเมืองไปเลยนะไอ้เจริญราษฎร์เจริญเมืองวะ ตรงไปนู้นก็จะมีโรงแรมสวนอีเดนอีกโรงแรมหนึ่งนะฮะอีเดนการ์เด้นนะฮะ ก็จะเป็นอาหารเช้าของ ครัวเคียงลางสถานีรถไฟอร่อยเหมือนกันนะเป็นแนวแบบอเมริกันบุฟเฟ่จ้ะ มีไข่ดาวหมูแฮมประมาณอย่างเงี้ยนะฮะโจ๊กเจ๊กนะฮะ ครบสูตรเลยแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาก็เป็นไนท์บาซ่า ซึ่งไนท์บาซ่ามีถนนทางลัดเล็กๆไปเข้าซอยเฟื่องฟ้าอร่อยมากขอบอกแล้วก็เราก็จะผ่านเข้าซอยเฟื่องฟ้า นะไปก็จะเจออีกถนนหนึ่งก็จะเป็น ถนนที่เรียบขนานกับ ไนท์บาซ่านะฮะทุกคนก็จะเจอ Eat Your Bowl งงไหมครับทุกคนไม่งงนะ เห็นไหมนี่ช้างคลานก็คือถนนไนท์บาซ่าเห็นวัดไหมครับนั่นคือวัดอุปคุต แล้วก็ผ่านข้ามสะพานนวรัตน์ตรงนั้นไปก็จะเป็นสถานีรถไฟจากนู้นสันป่าข่อยก่อนนะทุกคน ตลาดสันป่าข่อยนะฮะนี่อันนี้เป็นไนท์บาซ่าถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอะไรได้ยทะลุกับ ตลาดวโรรสจ้ะทุกคนอ่ะเราเลี้ยวขวานะฮะ เพื่อจะไปเส้นไนท์บาซ่าก่อนที่จะซิกแซกเข้าไปในซอยเพื่อจะไปเส้นขนานไป Eat Your Bowl ใช่ไหมก็คือพูดง่ายๆว่าถนนสายนี้เป็นไนท์บาซ่าถนนอีกขนานอีกด้านหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไร ที่เราจะไปร้าน Eat Your Bowl นะจะเป็นซอยตัดเข้าไป เดี๋ยวพอสก่อนเดี๋ยวจะงงนะฮะทุกคน นี่ฮะซ้ายมือ จะมีซอยเล็กๆเข้าไปเราก็เดินไปแล้วก็ทะลุถนนอีกเส้นหนึ่งที่ขนานกับเส้นนี้ที่ถนนช้างคลานเนี่ยนะครับก็จะเป็น ถนนที่เป็นที่อยู่ของ Eat Your Bowl บางคนบอกว่ามึงจะพูดทำไมให้งงวะใช่ไหมไปถึงก็ถ่ายเลยไม่ได้สิง่ายไปไหมใช่ไหม มันก็ต้องชมเมืองชมอะไรบ้างสิจ๊ะแหม ใจร้อนจังเลยนะฮะดูเพลินๆไปเรื่อยๆเห็นไหม นี่จากของฝากในบาซ่ายังไม่เปิดเต็มรูปแบบนะตอนนี้กลางวันอยู่นี่ก็เป็นข้าวซอยเวียงพิงแต่ถ้าเกิดเราเข้าซอยเนี่ยยังมีมอเตอร์ไซค์ออกมาเห็นไหม นั่นแหละจะเป็นซอยข้าวซอยเฟื่องฟ้าเดินไปจนทะลุจะเจอถนนนะถนนที่เป็นที่ตั้งที่อยู่ของ Eat Your Bowl จ้ะทุกคน อ่ะเราพอสก่อนจะได้ไม่งงนะ อ่ะเราข้ามถนนไป นะฮะเนี่ยเจริญประเทศซอยหนึ่งนะฮะเดินไปจนสุดเลยทุกคน ก็จะเป็นถนนที่จะเจอที่อยู่ของ Eat Your Bowl แล้วก็ในซอยนี้แหละที่เป็นข้าวซอยเฟื่องฟ้าที่ลือเรื่องอร่อยมากขอบอกงั้นขอหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะงงไปกว่านี้นะจ๊ะ